ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้มาพบกับผมนะผมตอนนี้ก็ ใส่สูทแดงนะผมตอนนี้ผมก็มีแก๊งแล้วนะแต่อันนี้ผมมา ทำงานใหม่นะผมเกี่ยวกับการปล้นร้านนะปล้นร้านนะผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่า จะปล้นสำเร็จหรือเปล่านะคือผมไม่เคยปล้นนะผมเคยแค่ลองปล้น ครั้งเดียวนะผมปล้นไปเมื่อวานมันก็ถูกจับด้วยนะผมเดี๋ยววันนี้จะไปลองปล้นใหม่นะ เพราะว่ามันก็ ปล้นไม่น่ายากนะผมแต่เรายังไม่รู้วิธีการปล้นหรืออะไรนะผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมเราก็ไปเอาครีมที่เราคราฟก่อนนะผม ถามว่าครีมเอามาจากไหนนะผมในการคราฟมาผมเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมการคราฟครีมอันนี้นะผมนี่ก็ใช้เป็นเหล็ก5อันนะผมไม้5อัน แล้วก็ทองแดง3อันนะผมเพชร2อันเงิน 1,000 บาทนะผม ผมก็ทำการคราฟไว้เรียบร้อย ผมก็ทำการคราฟไว้เรียบร้อยนะผมแต่อยู่ที่รถ อีกคันหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปเอากันนะผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถกันแล้วก็ ไปหาปล้นกันนะผมต้องใช้ตำรวจ3คนนะผมตำรวจ3คนพอดีเลยไปครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะผมว่าผมหนีตำรวจไม่เก่งนะผมอาจจะโดนจับง่ายหรือโดนจับไวนะผม แต่บางทีตำรวจก็ไม่จับนะมันแล้วแต่ดวงด้วยนะผม แต่ถ้าโดนจับอะไรกันก็อย่าว่ากันนะผมก็แค่มาทำคลิปให้ดูเฉยๆนะผมว่า มันมีอาชีพใหม่นะผม แต่เป็นอาชีพดำนะผม นะครับผมตอนนี้ก็มีแก๊งนะผมก็มีเพื่อนเล่นมีเพื่อนคุยนะผม ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้ว แต่เงินแดงตอนนี้หายากนะผมหายากมาก ไป เมื่อคืนนะผมได้ทำการแต่งรถเปลี่ยนล้อไปนะเปลี่ยนล้อนะผมแล้วผมไปกดล้างนะแม่งหายเลยนะผมเสียเงินไปฟรีๆเลย เดี๋ยวมากุญแจกันนะผม นี่ครับผมนี่เป็นครีมนะผมสำหรับการปล้นนะ ไปเดี๋ยวไปหาร้านส่วนร้านปล้นนะผมมันจะไม่มีในแผนที่นะเนี่ยมันจะไม่มีบอกเราต้องวิ่งหาเองนะผมในเมือง LS นะผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาดูกันนะผมว่าตรงไหนนะผมที่จะ มีร้านให้ปล้นนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมอาจจะปล้นไม่สำเร็จนะผม เพราะว่าครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกดิครั้งที่2นะผมครั้งแรกคือทดลองปล้นไปแล้วไม่สำเร็จนะผม ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวก็ได้เองนะเพราะว่าแรกๆมันก็ยังงงๆสับสนอยู่นะผม ตื่นเต้นด้วยนะปล้นครั้งแรกนะผม โอ้โหขับรถคล่องมากนะผม ไปดูกันนะผมสำเร็จหรือไม่สำเร็จเดี๋ยวมาดูกันนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมสำหรับ ช่องใหม่ๆอย่างผมนะผม <coughs> เมื่อคืนนะผมโหกว่าจะได้นอนนะฟาร์มเอาเงินมา ซื้อล้อนะผมพอซื้อล้อมาปุ๊บกลับไปกด ล้างนะไปกดเคลียร์นะผมหายเลยเสียเงินฟรีๆนะผม โคตรซวยเลยนะผม นี่ครับผมถ้าทำคลิปอันนี้ถูกจับก็อาจจะโดนเสียค่าปรับอีกนะผม เดี๋ยวเอารถนี่ครับผมร้านนี้ดีกว่านะอยู่ไกลๆดีนะผมจะเอารถจอดไว้แถวๆนี้ดีกว่า เอาแอบๆไว้หน่อยนะ โอเคครับผมจอดไว้นี่แหละ ตอนนี้ก็มีครีมแล้วนะผมก็ลองเข้าไปดูนะว่าปล้นได้หรือเปล่านะผมร้านนี้ตำรวจ3คนนะ เข้าไปเลยครับผมปุ๊บตื่นเต้นนะครับผม เนี่ยมันจะมีเวลาจับนะผมเราต้องรีบทำนะนี่แล้วกด E นะผมแล้วเรากดคลิกซ้ายค้างนะแล้วโยก ไม่ได้เลยนะผม
เราไปซื้อขนมกันนี่ไหม
แป๊บนึงป๋าทำคลิปอยู่ลูก
จะไปซื้อ ว่าเขาจะทำอะไร อุ้ยมีคุณ
อ้าวครีมแตกอีกสวยละแล้วครีมผมเอามาแค่อันเดียว เอาใหม่นะผม เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ไปเข้ามา ผมไม่รู้จะเข้าได้อีกหรือเปล่านะร้านเดิมตำรวจจะมา พลาดเลยนะผม สวยละ หนีตำรวจก่อนนะผม โหติดหน่วงโคตรนาน ไม่รอดแน่ผมนะ โหติดหน่วงนานมากครับผม ไม่ได้เลยนะไปก่อนนะผม เดี๋ยวเอาใหม่นะเมื่อกี้พลาดนะผม มันต้องทำ ลองดูนะผม ไปมันมีอีกที่หนึ่งนะมันมีหลายที่นะผมในเมืองนี้ ลองค่อยๆหาดูนะผม คลิปนี้อาจจะไม่สำเร็จนะ ตอนที่ผมลองทดสอบเมื่อวานมันได้นะผมแต่วันนี้ทำไม บวกกับการตื่นเต้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับผมตรงนี้มีอีกร้านหนึ่ง ลองดูนะผมจะปล้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาครีมเข้าไปสัก2อันเลยกันแตกนะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ ไป ลองดูนะผมจะได้หรือเปล่า เอาไป เอาให้ดีนะผมรอบนี้ โอ้โหแตกแล้วอะไรวะ โอ้โหแตกหมดเลยนะ พลาดเลยนะผมหมดแล้ว เมื่อวานผมทำได้ทำไมวันนี้มันทำไม่ได้นะเนี่ยเวลาเราทำเสร็จเราจะมีเซฟอยู่ตรงนี้นะผมแล้วเราก็เอารหัสจากการที่เราแงะนะผมไปใส่ เดี๋ยวมาทำใหม่นะผมอุ้ยตำรวจมาชิบหายแล้วไปครับผมลองดูลองเสี่ยงดูนะผม จะรอดไม่รอดติดหน่วงโคตรนาน สบายเลยนะตำรวจ โอ้โหติดหน่วงโคตรนานอย่างนี้โอกาสหนียากที่เป่งเลย ไปลองดูนะผมว่าหนีไม่รอดหรอก ตามมาติดๆนะผม ชิบหายโอ้โหไม่ดูเลยขับรถ ผมขับรถไม่ค่อยเก่งนะผม โดนยิงนะ ไม่รอดนะผมอย่างนี้ แล้วผมก็หนีที่สุดนะผมจะไม่ซ่อมนะผมจะถ้าพังรอบนี้ผมจะมอบเลยนะเพราะว่ายังไงก็หนีไม่รอดนะผม มอบก็ดีกว่ายังไงก็หนีมาแล้วก็หนีไปก่อนนะผม รถพังนะผม มอบเลยนะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม